ผิดอันพี่ <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ นี่เว้ยอันนี้ กูกดผิดอัน ประวัติกูเยอะอยู่ด้วย เอายัง ส่งไปเสร็จแล้วก็เข้าโรบูทเลย โรบูท รู้สึก หาย ไม่ได้หายเว้ย เพิ่มมาอยู่ ตกลง แล้วก็พี่บ่าวก็หลบไปทางนี้ นะ ขอเวลาสัก 2-3 วิ นี่คิว ชิดติดด้วย มัน อ้าวทำอะไรปะหำน้อยเก <laughs> ไอสัตว์เกเดี๋ยวกูเปิด นี่ก่อนเดี๋ยวกูอะไรวะ ใส่ลิงก์ donate ก่อน โอเคได้ละ แก่ <laughs> แก่ใครก็แก่เมื่อเกิดก่อนกูอีก เกิดก่อนกูวันเดียวอะ ใครแก่ เงินก่อนเกิดก่อนข้าอีกนะ ไรอยู่ หรอบักหำ แม่นแม่ละไอ้ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าขำเนาะขำเนาะบักโอม แม่ไอ้ก็ เดี๋ยวว้าไปข้างหลังเลยว้าไปข้างหลังแล้วรูซิปเลยเนี่ยรูซิปกางเกงอะ I am the class D personnel <laughs> ปิงเท่าไหร่400 500 400อย่าถึงหมื่นก็พอ แม้ไลท์ตูเกทุกไลท์ Map อะไรเป้า map ไหมเบ้า Pressure เปล่าไม่รู้เหมือนกัน อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออก วันนี้เน็ตดีเว้ยไม่ค่อย ping เมื่อวานไลฟ์เนี่ย ping 40,000 50,000ฝ่าฟันจนถึงห้องบอสอี ไม่ถามละ <laughs> ไม่ทันแล้วพี่ กูมาจะนี่แล้วเนี่ยกูเข้ามาแล้วเนี่ย เล่นซะละเฮ้ยได้เดี๋ยวกูออกเหรอ เดี๋ยวกูออกเหรอ กูก็อยากตอบเองมานานแล้วเว้ย I went to I want to come to you I want to come จำกูได้ปะเนี่ยกูจำได้สิบักหำ บักจักกูนี่เองบักจักรพัฒน์ บอกให้สร้างช่องมันก็ไม่สร้าง <laughs> เหมือนขี้เกียจอะ เหมือนเองขี้เกียจอะ เหมือนเพื่อนกูเลยนี่ขี้เกียจเหมือนกันเด้เลย กระรอกโหกระรอกตัวใหญ่มากไอ้เหี้ย ตัวเหี้ยแล้ววะน่ะ เฮ้ยตัวเหี้ยแล้ววะน่ะ เฮ้ย เฮ้ย ตัวแล้ววะน่ะ เฮ้ยโว้ย what the hell ไอ้หน้า แตกเปล่าน้องบ่าวไม่ไหวว่ะกู พี่บ่าวโอมไออยู่ไหน บักบ่าวไอบักบ่าวโอมอยู่ไหน Where is the บักบ่าวโอม นี่อ่ะเนี่ยเจอละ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 เนี่ยเจอละเนี่ยนั่นนั่นเจอละ บักบ่าวโอมบักบ่าวโอม นี่โชดโทด น่าจะกำลังจะ stream อยู่มั้ง โอ้ เดี๋ยวพิมพ์ไปก่อน เกย์ <laughs> มันทำอะไรของมันบ้าง <laughs> เดี๋ยวเรียกมันก่อนเดี๋ยวเรียกมันก่อนโอ้แบตกูเหลือ5% โอ้ยไอ้นี่ก็บังกูเนาะ จะไปยังล่ะพี่กูรออยู่เนี่ย ไอ้หน้าเบรกแตก <laughs> โอ้ยกูละขำกิ้ง เสร็จยังเนี่ย เสร็จเมื่อไหร่ เสร็จเมื่อไหร่เพนาว กูถามไปแล้ว มึงจะไปเมื่อไหร่ล่ะ กูตามมึงไปได้กูตามมึง ถ้ามึงยังไม่ตอบเลยกูตอบดีกว่า ไป จิตสารก่อนเลย โจ กี กีโอ กีโออะไรวะ What the hell กีโออะไรของเอง I don't know I don't know กีโออะไรเอง ไอ้เก ดินเพลมึงก็มาดิกูรอมึงอยู่เนี่ยมา เราจะได้ไปกันสักที เออ เรียนถึง3 ทุ่มมาคิดดู นี่1 ทุ่ม จะ2 ทุ่มแล้วละ เลยได้ stream กู เรียนสละ ไหนวะ ไอ้บักหำนี่ คิดว่าไอ้แมวมันจะมาไหมว่า เอ้ยบักหำไปได้แหละพี่บ่าว กลัวไม่ทันเลย เป็นไรพี่ พิมพ์อะไรอยู่ ตาม เดี๋ยวตามไอ้แก่เดี๋ยวตามไปไอ้แก่ เอ้า ขึ้นทางอ๋อนี่มีทางขึ้นมีทางขึ้น ไอ้แกนี่มึงทำอะไรโย เออเอาหยุดนิ่งเอา เพื่อนรู้ท้อแทนนะ <laughs> เมื่อวานนี้กูเน็ตอย่างปิงตอนนี้เน็ตโคตรดี โคคาโคลาปูมาใจเย็นพี่รอกูด้วย กูว่าอย่าไปยุ่งกับมันเลยจะเป็นการดีที่สุด มันไอ้นี่ได้ไหม กูไม่ค่อยไว้วางใจมันว่ะ โอ้สู่ความเวิ้งว้างกันไกลโพ้น <laughs> โอ้ ข้างนอกข้างนอกข้างนอกชัวร์ข้างนอกชัวร์ <laughs> อยู่ตรงนี้ เอาเน็ตกูปิงเอา เน็ตกูปิง หลบกูด้วย อีหยา กูมาทางนี้ นี่ 1 2 3 4 5 5 วิโอเค5 วิ เกือบตายทั้งคู่อ่ะ ดู เปิดตู้เลย กูจะไม่เข้าไปอ่านของนะรอแป๊บนึง เฮ้ย ใจเย็นที่หลอกกูด้วย โอ้โหรีบช่วยกูรีบ ตัวยามากตัวยามากพี่ นี่คือกูจะมานั่งหาของตรงนี้ก่อนแล้วกัน อะไร ฮะ หัวตีให้ล็อกด้วย โอ้ยแม่งรีบหรือไงเนี่ย อ่ะ จะติดบีเบอร์แถวนี้โอ้ยแล้วกูปิงแล้วกูปิงโอ้โห สะดุ้งเลยกู มีทางขึ้นทางนี้ไหม เร็ว มืดมองไม่เห็น หาป้าไม่เจอ อ๋อทางนี้ แล้วคือปิงไงเลยแล้วคือกูเริ่มปิงละ เออเริ่มปิงละ ไปแล้วนะพี่ อันนี้มีทางเดียว อันนี้มีทางเดียวที่ไปได้ พี่เบ้า เอ้า เสียอะไรตอนนี้เราแวงหมดเลยเนี่ย มามีเลยครับเพื่อน โอ้ยจะทางไป วัด มืดมองไม่เห็น แค่บางโอม อยู่เพื่อน ไอ้ เฮ้ยอีจะทางออก ทางออกอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน ไอ้มืดมองไม่เห็นเนี่ยมองไม่เห็นจริง นี่ไง ทำดาวแซ่อ๋อ ลงบันได มองไม่เห็นอ่ะมองไม่เห็นมืดเต้นเลยอ่ะ ไหนเพื่อน อ๋อเนี่ย อ๋อ นี่ฮะไม่บอกกู เงียบเลย ฮะจิก ระแวงว่ะ ระแวงไหมพี่ กูระแวงไฟเนี่ยแหละ อืม อัดโผล่ออกมาก่อนนี่เฮีย ไอ้ได้ I am gay I am gay เอ้ย I am gay I am gay เฮียเกย์ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น
That one seemed a bit different than normal. Wonder what's up with that.
bro ดา bro ดา bro กู เสียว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 อะไรไม่เสียวเสียว ตูด เสียวโดนตอกเสียวโดนตอก ว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ลุงแสน เอ้ามันออกตอนไหนวะ <laughs> กูงงเลย ตอนไหนวะ กูน่าจะฟังเสียงให้ชัดๆกว่านี้นะ รอบหน้าเนี่ย ชัดๆเล่นไปเรื่อยๆไม่เลิกเหรอ แกใครแกมึงอะแก แกไลฟ์กูเกย์ทุกไลฟ์เลย I am a gay ถ้ามันไม่เล่นอีกนะกูจะนี่แล้ว โอเคเล่คนเดียวแล้ว เซลอะไร ไอ้นก ไอ้ไม่เข้าใจว่ะ <laughs> ช่วยบอกให้มันชัดๆอีกทีได้ไหมพี่
Fancy some light reading.
นักตกปลา angler ไฟหน้า เล่มเดี๋ยวเบิ่งไปเบิ่งไลฟ์มันก่อนดิ
Bruh. เหมเหม
พอดีแฟนกูหลับกูมาเลยมา stream ได้เร็วแฟนกูเพิ่งนอนไปขอตัวหน่อยครับพี่เดี๋ยว
ไอ้เก
มาแล้วก็โดนแบน เดี๋ยวนะ นี่กูไลเล่นเกมแล้วมึงอะไรก็ขอตัวหน่อยครับ เนี่ยไอ้ที่นี่ก็เก่งแล้วก็ว่าน่ะนี่เห็นเว้นสามเนี่ยเข้ามาก็บอกขอตัวหน่อยครับอีกแล้วเจอพวกเนี้ยเฮ้ย อีมินิสี่กำลาบสิว่าการขอให้ตัวมันเป็นยังไงกำลาบมันสิ
เม้นสี่
กำลาบมาสิมึงรู้ดีสุด กำลาบไอ้ที่นั้นสิ
ไข่ ไข่
ขอตัวหน่อยนะครับ
เองหมายถึงใคร
กำลาบมันหน่อยว่าการให้ตัวมันทำให้ต้องทำยังไงวะกำลาบดิกำลาบดิ กูเกลียดพูดละ
เองหมายถึงใคร
กูเริ่มกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วแต่ว่าแค่เจ็บคอนิดหน่อย คิดถึงแบบตอนนี้เรียกกับป.6ที่หายเลย แบบเรียก เองหมายถึงใครไอ้ที่นั่นขอตัวไงไม่ขอตัวเก่งที่หายเลยบอกไม่ยังไม่ให้เสียตัว
มึงหมายถึงกูใช่ไหมให้กูไอ้เนี่ย ไม่หมายถึงว่าเองอะ เอางี้ใช่ไหม
มามีใช่ว่าแบบดอเป็นแบบเดียวที่กูเล่นตอนป.6 เลยดอก็บอกกูอะอยู่กูตั้งแต่ป.6
เออก็เคยเล่นอยู่
อะกูเล่นสองแบบเล่นบ่อยมาก คือกูรักมาก
map แรกที่กูเล่นใน Roblox ก็คือ map Doors เนี่ย
ใช่อยากได้ตัวต้องกิจกรรมเล่นนะตัวกูไม่มีเยอะเลยแจกไม่ได้ เล่นดอเหรอแต่คิดถึงแบบเนี่ยไม่พี่ชอบตั้งแต่ป.6 แล้วพี่เบียวเลยอะ ก็เข้าตามมาให้อยากเล่นอะ
พอดีต้องไปนี่ว่ะ
คิดถึงจังเลยตัวกูเล็กจังเลยนี่น่ารักจัง ขอโทษหน่อยครับที่มีแค่
พอดีต้องไป
ไม่ต้องบอกครับไม่อยากรู้ครับน้องฟังอยากได้ตัวก็ต้องเล่นกิจกรรมครับไม่มีการให้ฟรีครับ
เอนดอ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 
ต่อ อะไรวะมันไม่มีให้เล่นถ้ามีก็เล่นไปนานแล้วแหละ
เอนดอ
ผมอ่านนั้นได้ เล่นดอในภาษาใต้ ฮะ
เอนดอเอนดอนี่เอนดอนี่เอนดอนี่
หมายความว่าไงอ่ะ เอสเอ 1,000เลยเหรอ พี่อะตึงอะตึงว่าเอาเปล่า
เออต้องไป ไปชัวร์ก่อนพี่
ไม่ใช่3 คนใช่ไหมอย่าไป4 คนอ่ะเหมือนกันเนี่ย ไปเอ 1,000แต่กูไม่ค่อยเล่นดอนะ ทำได้ไงเขากิจกรรมก็อีกนานกิจกรรมแจกของจะมา
พอดีต้องไปเพจชัวร์นะ
เรากูรวบรวมของก่อน แต่ถ้าเองผมมาอยู่ดีมาขอตัวอย่างนี้แต่ว่าเองน่าจะกิจกรรมเองน่าจะเล่นยากแหละ ว้าเฮ้ยน้องใจเย็นก่อนพอดีต้องไป อะไรนะพรีเซนเตอร์น่ะพรีเซนเตอร์ป่าวะ โอเค4 คนละทีมครบละ
ก็โชคดีเธอหายกูไปก่อนละ เอาแล้วขึ้นไปแล้ว เฮ้ย ลงมา ลงมา เฮ้ยเองลงมา เฮ้ยบะฮัมลงมา เอง เอาช่องคอมเมนต์กู แชทสดกูขึ้นไปแล้ว แป๊บนึง โอ้โหเอาลงมาก่อน โอ้โหขึ้นไปไงวะตรงนั้นอะ มันเบชัวอะไรไม่รู้งง โอเคจัดไปไอ้เบา อืม ไอ้หน้าเบรกแตกแบบกูต้องบ้า